ตอนนี้ก็กำลังทำตู้นะครับเป็นตู้เก็บอัฐินะครับเพื่อบริจาคกับวัด คือเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคการยิงในแต่ละช่อง นะครับว่าในการวางไม้แต่ละชั้นเนี่ยเราจะยิงไม้ยังไง ในเมื่อแบบว่ามันเป็นแนวเดียวกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันวิธีการยิงนะครับ ยิงชั้นแต่ละช่องขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องมีไม้ตัวเป็นกับตัวตายนะครับตัวเป็นก็หมายถึงว่าตัวชั้นของเราเนี่ยจะหมุนได้ส่วนตัวตายก็คือการที่เรายึดแน่นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำช่องเว้นช่อง เดี๋ยวเราจะมีวิธีนะครับก็คือยิงตัวเป็นไปก่อน เราจะทำช่องบนเป็นตัวตายนะครับช่องล่างช่องที่สองนี้เราจะทำเป็นตัวเป็น เราก็ยิง ใช้ F30 ยิงเพื่อที่ให้เป็นจุดหมุนนะครับ เรายิงไปแค่ตัวเดียวพอ โอเคครับลองหมุนดู อันนี้คือตัวเป็นที่ว่าเดี๋ยวพอเราจะยิงชั้นตัวตายเนี่ยเราจะหมุนตัวนี้เพื่อที่จะยิงตัวนี้ลงไปในชั้นของตัวตายนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะยิงตัวตายเนี่ยให้ทำตัวเป็นให้หมดก่อน ก็คือทำช่องเว้นช่อง นะครับช่องบนก็คือช่องตัวตายแล้วช่องที่สองเป็นแล้วมาช่องตาย มาช่องต่อไปก็เป็นช่องตัวเป็นยิงเป็นจุดหมุนเหมือนกัน ทำช่องเว้นช่องนะครับ ยิงแค่ตัวเดียวพอ เพื่อให้ไม้เกิดการหมุนได้ ให้เราครบแล้ว ต่อไปเราก็จะยิงตัวตายไปเลยนะครับ ใส่กาวก่อน เราก็ใส่กาวเราก็สอดตัวตายเข้าไปนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะเราจะยิงได้ยังไงถ้างานเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้พอตัวตายไปเงี้ยถ้าเราเป็นชั้นตายหมดเนี่ยเราจะทำการยิงไม่ได้แต่ตอนนี้เราทำเป็นชั้นเป็นละเราจะหมุนมันนะเราหมุนมันออกมา เพื่อที่เราจะยิง ตัวตายลงไป อันนี้เราจะยึดตายเลยนะครับ นี่เป็นหลักของทำไม้อัดนะครับถ้าเป็นหลักของ ไม้กู่โครงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะมีหลักการอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวอันนี้เป็นตัวตายที่เรายึดครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปยึดด้านหลังอีกทีเพื่อป้องกัน กันความแน่นหนาขึ้นอีกนะครับ ส่วนตัวเป็นเนี่ยหลังจากที่เรายิงเดี๋ยวเรายิงตัวตายครบก่อนเราก็จะผลักตัวเป็นเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวเป็นตัวนี้จะไม่มีการโดนยิงแต่เราจะใส่ด้านหลังนะครับเป็นยึดไม้ไว้ไม่ให้ตัวเป็นเนี่ยขยับ เดี๋ยวยิงตัวตายให้ครบเลย พี่สุพรรณยิง นี่เป็นจิตอาสาครับพี่สุพรรณีจิตอาสาในโครงการทำโต๊ะอันนี้มาทำตู้แล้วครับขยับเขตขึ้นมาแล้วครับ ทำตู้เก็บกระดูกบริจาคที่วัดต้นเชือกนะครับ ส่วนวันนี้ศิษย์เอกครับหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงของการทำโครงการตู้บริจาคนะ หางานให้อาจารย์นะครับถึงว่านิสัยดีมาก ส่วนคนผู้ที่ให้กำลังใจมีเยอะครับ <laughs> รอบข้าง นี่ ผู้ให้กำลังใจแล้วครับ แล้วก็เป็นชั้นที่เราขัดรอไว้เดี๋ยวก็ไปทำการยิงนะครับ นี่คุณ ปลายฟ้านะครับมาจากเนปาลเลยนะครับอันนี้ ต่างชาติพูดภาษาไทยฟังไม่รู้เลยพูดภาษาเนปาล เอาเลยเดี๋ยวยิงตัวตายครบก่อน เห็นไหมครับเราสังเกตได้ว่าตัวเป็นเราจะหมุนหลบไปเลยนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำการยิงตัวยึดตัวตาย อันนี้ตัวตายครบยัง
ครบแล้วครับ
พอครบแล้วเราก็ผลักตัวเป็นนะครับ ให้เข้ามาในตำแหน่ง ให้เป็นแนวเดียวกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปล็อกจากด้านหลังเข้ามานะครับ แล้วส่วนด้านหน้านี้เราก็จึงสามารถล็อกได้อีกเดี๋ยวเราจะมีไม้ปักขอบคล่อมมาหมดเลยนะครับให้ยึดกันให้เกิดความแข็งแรง